สวัสดีครับพี่น้องนะครับเตยล่าแล้วเรียบร้อยนะครับโอ้เหยียบส่วนเหยียบหางกันลงลงลงพี่น้อง เฮ้ย คือหมันให้แม่มือนี่ โอ้เอาเอาเอา
จบจักอย่าไป
ไม่ยังอ่ะถอดยังอ่ะ เอาเอาเอา โอ้คือหมันนะวะ คือหมันนะวะ ไอ้ยัง โอ้ใส่ท้ายรูปอีกวันนี้มา เอามามามาติดท้ายให้ เอ้ย นี่ยังอ่ะ โอ้เอากล้องหน้าบ่ไว้ใจ พี่น้องเอากล้องหน้าพี่น้องเออเอาเอา กดใส่บานนี่ โอ้ย เอากล้องหลังไงล่ะ
เอา
บ่บ่บ่ติดท้ายให้ขึ้นไปขึ้นไป
เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ดี
โอ้ยตั้งเจ็ดนาที
มือเจ้าไป
ตั้งหลายพูด
เจ้าก็มืออย่างเนี่ย
จบแบบ
มือเจ้ายังอย่างเนี่ย
ช่วยกันร้องจบจบจบ จบแบบเท่ๆงานออกรันเวย์ความหักสอง ดี
ได้ได้ได้มามามา เก็บเข่าเก็บของกับพี่น้องนะครับเต้ยลาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เอา มันนี่คือลงความหมู ลงก่อนมาท่านบอกก็เต้ยหน่อย
ลงก่อนมาท่าน
ก็เต้ยหน่อยลงก่อนมาท่านเกียดได้บานนี่ ไว้ใช้ขึ้นได้ไหมนะสินนั่น โอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ แต่ก็ใช่มันก็มือนี่ไหม เอ้า
ฮะ
เอาลงมา
พระเอกข้อเปลี่ยน พระเอกข้อเปลี่ยน
ปีข้อเปลี่ยน ข้อเปลี่ยน
จะรีบตนซาในการใช้มื้อนี้
เห็นปะ
ธรรมดาเราสิลงก่อนหมู่
เจ๊
มื้อนี้ลงบ่ทัน
เจ๊
เขาเตยน้อยเขาเตยจบก่อนเลยได้ลงพร้อมหมู่
บังมูด
เออเบิ่งพุ่นน่ะ ลอกหน้าไอ้พุ่น บ้านนี้ถ่ายคลิปหมู่แล้ว อันนี้บ่ทันบ่ทัน
เราบ่ซีเรียสแล้วได้มือละสิบคลิปแล้ว
ฮะ
เราได้มือละสิบคลิปเราบ่ซีเรียส
อย่าหูจีบให้มันเด้อมันยางว่าล่ะ บ่อย่าไปหูไหนมันอย่าหูไหนมันเอออย่าอย่าอย่าเศร้าเศร้าเศร้า
กูสิไปนะ
เศร้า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 อย่า
กูสิ เออ
อย่าเฮ็ดให้มันไว้ปล่อยปล่อยปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันอย่าเฮ็ดให้มันอย่าเฮ็ดให้มัน โอ้เอาไปมันไปปล่อยมันไป ปล่อยมันไป อย่าบวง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 คอยให้ยี่สิบบาทอย่าหูดให้มันคอยให้ยี่สิบบาท
อย่ามาหากวนเขา อย่ามาหากวนเขา
ผัวเจ้าผัวเจ้าตีนี่
น้อง
ฮะ
น้อง น่าเห็นบ่ เขาด่าเหรอเห็นบ่
ด่าเจ้าเจ้านั่งอยู่ใกล้ๆอ่ะ
เป็นยังไงเห็นเขาด่า
หาเสือห้อยหยังก็ว่า
เอาพวกนมย่างนี่นี่
พวงนมย่างเป็นตะมันเยิบๆแท้
โอ้ยมันไหลกันยัง
เออ โอ้ยเอาพัดลมเป่าหยังอันนั้นบื้อๆอยู่พุ่นน่ะ เอาพัดลมเป่าหยังแนวนั้น เป่าโตยังคือบื้อๆลงตารางพุ่น
เป็นบ้า
เอาเอาอีน้อง หยอกกันหยอกกันครับ สวัสดีครับ ให้ก้อยบ่เดี๋ยวเดี๋ยวมามาจีพาไปมามา ไม่ยังทางนี้
สวัสดีครับ
เอาขึ้นอาเรียแต่หันมาทางนี้
เขาชุดอะไรเขาชุด
โอ้เบิ่งเปิดแบนให้ก่อนเปิดแบนให้ก่อน เออ
โอ้บ่แหล่แล้วบ่แหล่แล้ว
ชุดชุดชุดไอ้
เอ้ยพี่เขม
ครับ ครับผม
เอ้ยพี่เขม
ไอ้ได้คลิปอยู่ไหม คือมาถอดส่งใช่ยังซี่
พี่เขมจุ๊บเหม่งทีนึงจะกลับแล้ว
จุ๊บเหม่งยังไงอ่ะ
จุ๊บเหม่งนี่ไงจุ๊บเหม่ง
โอ้
แม่
เออมือแม่มานะ
ไอโฟน
เอาเอาเอาเดี๋ยวไปเก็บของกันไปนอกนะครับ เข้าของเพิ่นมาโอ้ยบ่มีทางย่างแล้ว แล้วเราไป อ๋อผมคือแต่งตัวสุดกินนารีคือแท้ อืม
เสียตัว
อ่า
เอาแค่ดีแล้ว
พี่น้องเตราเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวถอดสูตรก่อน
ขอซี่สด
ถอดชุดก่อน
แตกมาอีกแล้วล่ะ
โอ้ยเนาะ นะ ถอดชุดก่อนพี่น้อง เดี๋ยวว่าจังไหนน้องละเออเออ โอ้ตายแล้วบ้า ขนคิวปิวเลยเอาผู้บ่าวมาหอม
อ้วน
เธอเสื้อในเขาหาย
ผู้บ่าวมาหอมพี่น้อง
เธอเอาไปใช่ไหม
กูใส่เอง
เธอเอาเสื้อในเราไปใส่ใช่ไหม
ไม่ใช่อีอ้วนอีเหี้ย
เอา
อุ้ย
นี่ด่ากูเลยบาด
หนูขอโทษเด้อถ้าหนูเห็นอีหยังผิดพลาด
อีอ้วน
น่าจะไปหอนโตไปนะ
ไอ้ไฟ
ก็อยู่ซื่อๆได้เหมือนกันนะอีกวัน
เออเอาเอา ถอดชุดก่อนพี่น้อง
เออหลายเกียรติเนี่ยตลอด
เขาได้ทางคุณเขา เอาเอาคนละเด็กขนาดนั้นหรอกแค่บอกระยะที่ใช่
ใช่ไหมปากข้าสีลูกบาง
อันนี้เบิดแล้วบ่นี่ โอ้เดี๋ยวเต็มเก่ง
เขายังได้จบอยู่ที่สู
กับพี่น้องนะครับเตล่าแล้วก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องแล้วกันนะครับ
เอฟ
วันนี้ก็ เตล่าสามก่อนการใส่ลูกนี้ป๋ามูบ่ท่านพี่น้องจะได้ตนสารแล้ว จริงอันนี้
แคนดี้
มื่นพ่อกันครับพี่น้องนะครับพระรามสองครับนะครับ สนาม อ่าคางหรือตรงขามสนามเบียร์โรงเบียร์ฮอลแลนด์นี่แหละ ไม่ใช่จังหวัด
กูโดนตีแล้วอีดอกล่าสุดกูมานี่ โรย
แบบเท่ๆไปแบบ
ไม่แม่อันนี้อยู่มาตาพุธเขตบ้าน ผู้ชายบอกว่าไปก่อน ไอ้แอมเจ็บมาก ล้อเล่น พี่จะรัก
คือมวนแท้ทั้งขามันยังชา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 อยู่
ตั้งรุ่นแล้วสิเต้นถึงจังหวะบ่บ่
รุ่นมันไม่ใช่หรอก
โอ้ลูกพี่ข่อยอารมณ์ค้างบ่
ว่ามาจอบตลอดเนี่ยไม่น่าเจอมา
เธอเอาไปแล้วเธอบอกว่าเธอไปเก็บ
ความไอความ
เอาไปหมดแล้ว พี่พีชดูนางหน่อยนะ ดูนางหน่อย
ลูกพี่บอลข่อยบ่ทันลงอยู่ คุยกับ เอฟ ซี อยู่หน้าห้านพี่น้องนะครับ
อุ้ยเดี๋ยวเราก็มาจูบปากฉันนี่นะ
โอ้ยคือเสียงดัง
เธอก็มาจูบเพลงเรา
เอาแอลกอฮอล์มาเช็ดเลย
อะไรเธอไม่เห็น
ฮะบ่ได้ไล่เฮ็ดคลิปลา
จ้ะ
มีเราเริ่มจะได้ฟัง
ว่ามันเต้นผู้ใดทั้งข้าง
น้องนอนไม่หลับ
เออเออ
หัวใจมันกระซับกระซ่าย
เออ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 
เอาเต้นมาหันนี่เดี๋ยวมันขอเต้นเข้าปาก
เอาเขามากระตายโคโลล้นเนี่ยเขามาออกก็ได้เลยแล้ว
อำเภอ
เต้นกินคนบอก
เต้นกินคนเขามาแล้วติดใจแล้วบ่อยากออก
เดินทางต่อใช่ไหมเนี่ยใช่ไปที่พักยังไงต่อเราไปพักไหนข้างไหนนอนนั่ง
เย็น
ไก่ไก่ไก่ต่อใกล้งานใช่ไหมใกล้งานถ้างั้นถ้าหนูถ้าเธอถือก่อน
ผู้ใดเนาะนี่เนาะกินนารีหน่อยเอาไปน้าแม่ถุงนี่
เดียวกันแต่
พรุ่งนี้ก็มีวางบินลูกค้าติดเช้า
เอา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 ไปเอาไป
ช่วยอยู่ในบ้านทั้งหมด
เอาไปเอาไป อุ้ยยังนี่ รองเท้าผู้ใดอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นรถบัสไง
โอเคโอเคไปเร็วๆไปสายตอนนี่
เดินทางไปกทม
กรุงเทพเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ
ไม่ง่วงเนาะข้าวสวัสดีค่ะลูก
อย่ามาจุ๊บเมียเรานะ
สาวเอ้ยเจ้าอยู่บ้านใดอยู่ใกล้อยู่ไกลอ้ายไปส่งใดบ่ ผู้สาวค่ะพี่น้อง เพื่อนน้องฝ้าย
ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วตีเอาไปไปเดินทางปลอดภัย น้องฝ้ายทำอะไรอ่ะ
ไลฟ์สด
โอ้ยสิมาไลฟ์สดอะไรงามนี้
ป๊าป๊าทำอะไร
ทำคลิป
นั่นไง
จะมาทำอะไรตอนนี้
มันทำอะไรตอนนี้
ไปกรุงเทพเลยใช่มิ
ไม่
สรุปนอนก่อนใช่มิ
ใช่
เที่ยงเที่ยงค่อยไปเนาะ
bye bye
จ้า
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เล่นสี่ทุ่ม
อ่า หมายถึงเราอะเล่นสี่ทุ่มแต่คนอื่นเขาเล่นหกโมงใช่ไหม
หนูจะเล่นสี่ทุ่มใครมาถึงก่อนก็เล่นกองไว้
โอ้ อ๋อ
ใครมาถึงก่อนก็เล่นก่อนแล้วค่ะ
เนาะเฮาบ่ฟ้าวติ
บ่แล้ว
เฮาถ่าเตยล่าคือมื้อนี้ละติ
เออเมื่อเดี๋ยวบอกเขาจากการเต้นมาสามทุ่ม
โอ้ไม่ อย่าว่าเถอะอันพ่อกันย่ำได้ก็มีแต่ยางใส่ส่งมาแต่ในป่าเป็นอย่างไรก็สูสายใหญ่ <laughs> มันศูนย์แท้
ก็ดูตลอด
ไปมื้ออื่นแม่นบ่ ไปพรุ่งนี้งั้นวันนี้ก็อาศัยบ้านสุสายใหญ่อีกวันหนึ่งนะครับ
นอนนี่นี่ละมือยังไปไปบ่ไหวแล้ว
แหมมันง่วงนอนขนาดเมื่อคืนขับรถมายังง่วง
ไม่ไม่ไม่บ่ไหวบ่ไหว
เอาโบวัชราคือเป็นตาหักใช่ไหม
อีกระบอก
บ่บ่เบิ่งทางข้างมัน
บัดยามไกลบัดยามบ่มีกล้องคือว่าข่อยผู้ให้
บ่ได้ว่า
บัดยามมีกล้องนั่นย่องข่อยดีดีเนาะ
ย่องอีหลีย่องอยากกินบักแง้วบักไฟมะกรูดลำไยมะพวงมะมะเฟืองมัน
โอ้ยเจ้าอีหลีอยากกินบักอยากกินบักไฟ
เอออยากกินบักไฟ
มากินน่ะแหม่อยากของข่อยเด้ล่ะ
เออกินก่อนพี่น้อง
อ๋อบ่แม่นของข่อยเด้
พวกไผอ่ะ จะสร้างแล้วย่องแล้วกินโลด
ของสาวเสือชมพู
ฮะ
ของสาวเสือชมพู
หอมแก้มมันต้องก็มันจะให้กิน
โอ้ยบ่หอมก็ให้กินพอละ
ไม่เป็นหอมแนวเร็วๆจ้า
เออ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 
พี่เข็มแล้วหอมอยู่ดอก
เออหอมมาแล้วเนาะ
สองเทือสามเทือ
<laughs> อีหยังก็ล่ะคือว่าถือใจนะอีหยังอีหยังก็
เพิ่นสิเสียหายเขาไม่ได้เสียหายดอกฮะจูบ
เออเออ
อันไหนบอกเกินจริง
เลยบ่กล้ากินเลยบอกไฟ <laughs> พี่น้องบอกไฟมันหน่วยใหญ่เป็นตาแซ่บแต่
จะเสียกับเงินจ้า
เออพุ่นนะเป็นกีบเป็นกีบอยู่พุ่นนะ แสดงว่าบักทุเรียนบ่สุกเด้นี่บ่พากันกิน ขออนุญาตชิมหน่วยหนึ่ง
มีแต่เปลือกเขาจงให้เจ้า
นะ
โอ้ย
โอ้ยคือแตกฟูออกจังซี่
ลงมาข้างล่างเลยบอกแม่ตกลงมาลายนึง ตั้ง
ลอกคราบแบบพี่น้อง
หลอกห้ามแล้วจ้าอ๋อเพิ่งเวทีผู้ดีบ้า
ดี
อุ้ยแต่เวทีเด๋เหมือน
บ่ เอาแกงเจ้าของก่อนพี่น้อง อืม
เราต้องหาคนอื่นเบาให้เด้เขาต้องเบาลัดก่อน
แกงเจ้าของเองก็เป็น สวัสสวัสดีครับแม่
ป้ามีคนบอกให้ไปหอมแก้มอีกแล้วนี่
เฮ็ดสิมาว่าเถอะน้อยกับบ้านฮักว่าละไส้อัน
อ่ะ เอฟ ซี นี่ดิเจ้าของไหนจะหอมเอง
เออพอออกจากเต็นท์เฮาไปบ้านฮักปอโบพะนะ
อ๋อมีดอก
บ่มีหยังได้ได้ยินเสียงวับๆอยู่ พูด
ข้าเจ้าบอกให้หอม ยังก็หอมแล้วเมื่อไหร่ที่ไปอยากจูบพี่หัน
โอ้ย โอ้ยคือแรงแท้
หอมได้ เขาจ่ายไปแล้วพ่อเขาบ่มีหยังดอก
อืม ไปดอกสัน
ปลอดภัยนะ
ไป ครับครับผม สวัสดีครับป๋าครับ
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับผม ไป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  เอาของไปขึ้นรถก่อน อืมทางด่านนี้เก็บเขาเก็บของเขาครับ
อันพ่อนี้เด้ออะไรชุดนี้
<laughs> โอ้ยให้ย่างแน่ให้ย่างแน่ คือมืดเถอะละทางนี้ก็ได้โอ้ ออกว่าทางใดพี่น้องนะครับรถยังแน่นอยู่ เขามาในโพด ไม่ยังอะไรทางนี้ นี่ยังก็
ผัวนอกสมรส บ่ได้จดทะเบียนคือเขา
มึงยินบอดลองอีกแบบหนึ่ง
แต่ทำหน้าที่ในการฮักเจ้า บ่เคยเป็นสองรองแพ้
ผัวนอกสมรสกันบ่ บอลแล้วลองสิ
ว่า
ผัวนอกสมรสผัวนอกสมรสผัวนอกสมรส
โอ้ บ่แม่นแล้ว
<laughs> ก็เลย
จงกระแมวบองกระโอนนะครับผม
โอนก็โอนเนาะโอน
จะโอนก็รีบโอนนะครับเพราะว่า
โอ้เจ็ดศูนย์หนึ่งสองเก้าเจ็ดสี่สามสามธนาคารกรุงศรีโอนก็โอน
<laughs> โอนผ่านพี่เขมก็ได้นะครับ
ครับโอนมาเลย
เพราะว่าทัวร์กทมครั้งนี้ แห้งเหี่ยวเฉาตาย
ปากอย่าปากอย่าปาก
แห้ปาก
เนี่ยนั้นพออดทนได้ก็อดทนเอาเอาแบตคือดับ
เอาคือปิดแฟต คือปิดแฟต
โอ้แบตสิเบิด
โอ้แย่อยู่
แบตสิเบิด
นี่ยังกับไปเอ้ารถเลยคันสีแดงแป๊ดเลย
เอา มาแต่เหี่ยวตินี่
เกาดักมา
<laughs> ยังก็
บ่เล่น
ไปเกาด่าง
คนของ
เอาไปเกา
มาอีกแล้ว
ขึ้นรถค่ะ
อีหลีแหละว่าหันไปเกาอีหลีไปเกาอยู่ดากรถน่ะนะ
เห็นอยู่
กับบ่ล่ะกับเกาแล้วแต่ได้เต้นเหรอ
เออ เอ้ยบ่แม่นดอกไปยืนอยู่ท้ายรถน่ะที่จะเกา
อื มดีๆมา
กับบ่
ดาก
สูน
ล่ะขนของกันซื่อ
มาที่เกาให้ไหม
เออมันคนละ
เกาแล้ว
โอ้
โอ้ยฟ้าวแท้
น้องก็นุ่งเอื้อเฟื้อเพื่อแพร
เฮ้ยบักสวมเสียไว้ข้างเต็นท์
หน่วยเดียวหนึ่ง
นับไว้อยู่ได้เห็นหวาน
หน่วยเดียว
กินแล้วเราจะทักก็บอกลาไอ้รักบักสมปะนะ
เอาก็หิวเขาเนาะ
อยู่ก็มาขอเสีย
ขออย่างไรห้องหาปันปานมันปานเงียบอืมเปิด
โอ้ปะอยู่ ไปหาซื้อแล้วกิน
เปิดเต้นขึ้นบักสมบ้างโคโลกินหล่นเนี่ย
อันนี้สิหิวเขาค่ะกินได้เนาะ
หิวเดี๋ยวได้บักสมหน่อย
บ่เอิญบ่ถามน้องนุ่งเนาะซื้อเขามาเอิญก็บ่กิน
อุ้ยอนิสา
บ่กินนั่นอุ้ย
อะไร ปันปัน
อย่าไปทักเขาโอ้
เปิดเลยพี่เปิดให้แล้ว
โอ้โอ้โอ้
อุ้ย แทน
โอ้โอ้
เอาเอาเป็นอย่าง
ตะลุ
แคนดี้แคนดี้บ่แม่นแคนตาลูป
เอาบ่
หึ
ไม่เห็นกลมก็เลยเรียกแคนตะลุ
ฝ่าประทัด
อืม
ป้าไม่มีอะไร
ป่ะ เออ
ไม่มีอะไร
โอ้ เอาเอาเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เดินทางปลอดภัยละภูเขากรุงเทพกรุงไทย เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็คงเสียไว้ซ้ำนี้แหละพี่น้อง
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปของอ่าพี่เขมช่องพี่เขมอ่าวิมลชัยนะครับผม
โอ้ย
เดี๋ยวนะ อัตคัดแฟตเหลือเกินเนาะไอ้
มันบอกมันทางหนาไหม เออเออซ่องซ่องขึ้นซ่องขึ้น
ว่าเป็นยัง นี่นะครับผม
เบิ่ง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 เออ
เออ
เออขอบคุณแฟลชโทรศัพท์ของ
โบแมนดอกเจ้าของน่ะเป็นคนขาวยังพ่อไข่ผมนี่
โอ้ทำเพื่อตัวเองใช่ไหม
เออทำเพื่อตัวเอง ผมไม่ได้ทำเพื่อพี่ผมทำเพื่อตัวเอง
เนี่ยหมอโทรศัพท์เปิดแฟลชพี่น้องเอาเดี๋ยวพอกันเทียพี่น้องพรุ่งนี้อยู่ที่ไหนนะพระรามสอง
อ่า พระรามสองนะครับผมที่พระรามสองข้างๆอ่า
โรงเบียร์
สนามโรงเบียร์ฮอลแลนด์
อ่า
นะครับโรงเบียร์ฮอลแลนด์ก็คือพรุ่งนี้นะครับมือ
ไปให้กำลังใจครับอยู่ใกล้ก็ไปอยู่ไกลก็ไปครับพ่อกันพี่น้องนะครับมือน
แมน แมนครับ ครับ
สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนฝากกดใส่กดแหล่ครับพี่น้อง
กดแชร์กดไลค์
กดแชร์กดไลค์นะครับเป็นกำลังแรงอกแรงใจกับทีมงานสาวหน่อยเพชรบ้านแพงมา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 สิล่าแล้วมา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 พี่มาพี่ล่าแล้วล่าแล้วล่าแล้ว
ครับครับ เอาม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 าศิลาแล้ว
ล่ำเนี่ยล่ำล่าเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเอาไปละพี่น้องสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
จุงกรา